สวัสดีครับผมพบกับช่องทหารม้าแอบแซ่บคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม สิหมานบ่มื้อนี้กับทีมงานหลายคนอยู่นะครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่ง ไปครับมาติดตามเบิ่งอืมเป็นมาทาแล้ว มาออกมาก่อนแล้วนะครับ นี่ครับเส้นทาง หาอยู่หากิน อ๋อ บุกกันมาเบิ่งพี่น้องพูดนะ บ่แม่นเพิ่นได้หลายตัวแล้วติป้านนี่ เอาตามมาเบิ่งกันครับ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว เป็นไหนเป็นไหน ใส่โชว์เนี่ย โอ้หมาเนี่ยพี่น้อง ช่วยพี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้ยเนี่ยเป็นไหนครับ
ของแท้ของแท้
หมาเนี่ยของแท้ เอารอเบิ่งต่อไปครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วพี่น้องโอ
อ๋อ้
ติดตัวจริงว่ะ
อ้าวโชว์หน่อย
ของแท้ของแท้พี่น้อง
แท้ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศตกป่านะครับ